Polyimide Tape ผลิตจากฟิล์มโพลีอิไมด์ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นเรื่องความทนทานต่อความร้อนสูงและความเสถียรทางเคมี ด้านหลังเคลือบด้วยกาวซิลิโคนทำให้ยึดเกาะได้ดี แม้ต้องเจอกับอุณหภูมิสูงต่อเนื่อง
และยังสามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยเฉพาะงานที่ต้องการทนความร้อนสูง เช่น งานบัดกรี SMT และ Wave Soldering 2. งานผลิต PCB 3. งานฉนวนไฟฟ้าในมอเตอร์ หม้อแปลงและแบตเตอรี่ 4. งานพ่นสีและงานเคลือบผิว และ 5. รวมถึงการทำพื้นผิวรองสำหรับเครื่องพิมพ์ 3D Printing
เนื้อฟิล์มไม่ทิ้งคราบกาวหลังใช้ แม้เนื้อเทปจะบาง แต่มีความแข็งแรงสูง ไม่ฉีกขาดง่าย และให้ความแม่นยำในการใช้งานในชิ้นงานขนาดเล็ก หรือบริเวณที่ต้องการความละเอียด
หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสินค้าสำหรับงานอุตสาหกรรมอื่น ๆ สามารถติดต่อเราได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำ